แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบกับน้องๆในอพาร์ตเมนต์นั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าแบบบางที่มันค่อนเอ๊ะทุกคนเห็นอะไรไหมโอ้ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูเลยอะพี่ริต้าจะเจอน้องๆก่อนหรือจะเจอผีก่อนดี เสียงมันค่อนข้างหลอนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นเหมือนที่พี่ริต้าเห็นไหมใครปล่อยผีมาเนี่ย โอ้ยเนาะโอ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม ผีใครปล่อยผีมาเนี่ยพี่ริต้าตกใจจริงนะแล้วพี่ริต้าหาใครไม่เจอแล้วตอนเนี้ยเจอแต่ผี ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมปว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบกับน้องๆในอพาร์ตเมนต์นั่นเองค่ะทุกคน หลังจากที่พี่ริต้านะคะไปเล่นซ่อนแอบมาหลายที่มากๆเลยแล้วทุกคนนะคะ ขอให้พี่ริต้าเนี่ยไปเล่นซ่อนแอบในอพาร์ตเมนต์กันบ้างนะคะ วันนี้ก็จัดไปนะคะทุกคนโอเคแล้ว FC นะคะที่จะมาเล่นซ่อนแอบกับเรานะคะ ก็มีน้องบัตเตอร์นะคะ น้องมินนี่ น้องไอด้า น้องไม้ไม้น้องพรีม น้องโทมัส น้องเนเน่ คนซ้ายสุดนี้น่าจะเป็นสายป่านนะคะ ส่วนคนขวาสุดนี้น่าจะเป็นน้องเทนนิสนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไป เรานะคะจะไปอพาร์ตเมนต์กัน ปกตินะคะ เราก็จะสร้างรถขนส่งแรงงานพม่าใดๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้ไม่นะคะ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์มันอยู่แค่ตรงข้ามนี่กันเองกันใช่ นี่มันอยู่ตรงข้ามกันเองนะคะนี่ เฮ้ย โทมัสเป็นผีเหรอลูก นี่มันผีตุ๊กตา อันนี้พี่ริต้าให้โทมัสนะคะ ช่วยสร้างอพาร์ตเมนต์ให้นะคะ และอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่พี่ริต้ากับน้องๆนะคะ จะมาเล่นซ่อนแอบกันนั่นเอง ซึ่งแบบกว้างขวางมากๆอ้าวนี่นะคะ ก็คือชั้นล่างที่น้องๆสามารถเข้าไปแอบกันได้นะคะ เตียงนอนใดๆเอ่ยเนี่ยมีตั้ง2ห้องเลยนะคะเนี่ยทุกคน แล้วก็ข้างบนนะคะ ก็ยังแอบได้อีกแต่น้องๆเขาเราค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อย่าแอบที่เดียวกันแล้วกันเนอะเนี่ยก็มีห้องครัวแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำนะคะ ที่น้องๆก็สามารถแอบได้นะคะ ถ้าทำได้เนอะโอเค เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ จะบอกน้องๆให้ไปเริ่มแอบกันเลยดีกว่านะโอเค ตอนนี้นะคะพี่ริต้าก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยแอบกันนะพี่ริต้าให้เวลาแค่5นาทีเด้อเดี๋ยวน้องๆแอบกันเสร็จแล้วเราค่อยกลับมานะคะโอเค ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาครบ5นาทีแล้วนะคะพี่ริต้าจะไปแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่ามืดแล้วนะคะพี่ริต้าต้องปรับสว่างอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะโทมัสบอกว่ามีคนซ่อน10คนนะไปแล้วนะคะพี่ริต้าจะวาร์ปไปเลยแล้วกันพี่ริต้าขี้เกียจเดินไปนะคะแล้วก็วาร์ปไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ นี่บ้านของโทมัสเนอร์เรามาเริ่มหากันเลยดีกว่าค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าพี่ริต้าจะเจอใครก่อนอย่าให้เจอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนมีใครอยู่ในต้นไม้ไหมเนี่ยไม่น่ามีนะคะมีกันตั้ง10คนพี่ริต้าต้องเจอบ้างแง้วแหละตึดึงตึดึงแต่น้องๆอาจจะเนียนกันนะพี่ริต้าอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะตึดึงตึดึง ทุกคนว่าพี่ริต้าใช้ไฟฉายดีไหมดีเพราะว่าแบบบางที่มันค่อนเอ๊ะทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะห้องนี้มีแน่นอนแล้วนี่ไงนี่ไงต้องมีคนอยู่ตรงคนอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยไม่รู้ว่าใครอ่ะแต่เจอแล้วหนึ่งตรงเนี้ยใช่ปะตรงนี้หรือตรงนี้นะคือแล้วมันเข้าไปไม่ได้ด้วยนะคือพี่ริต้าต้องอ่ะเนี่ยแต่พี่ริต้าเห็นจากข้างนอกน้องๆไม่เนียนนะคะข้างนอกเจอแล้วหนึ่งไหนไหนอยากรู้จังว่าเป็นใครเธอคือใครน้องไม่ยอมออกมานะคะใครอ่ะถ้ายังไม่ยอมออกมานะคะนี่ไงออกมาแล้วคนคนนั้นคือบัตเตอร์แน่ๆเลยเป็นไส้กรอกอย่างนี้คือไอ้ตรงสีส้มๆของน้องมันแพรวๆบอกมานะคะพี่ริต้า ก็เลยเห็นนั่นเองบัตเตอร์ค่ะบัตเตอร์จริงๆด้วยโอเคเราไปหาคนที่สองกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นห้องเอ๊ะทุกคนพี่ริต้าเห็นอะไรไม่รู้ว่าตรงเนี้ย มันคือทะลุกับตรงไหนอะมันทะลุผ่านตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยพี่ริต้าไม่สามารถเข้ามาได้แต่ว่าเจอแล้วสองค่ะเพราะมันเป็นแบบเนี่ยเป็นกระตุกกระตุกอะไรไม่รู้ว่าตรงเนี้ยน้องอยู่ไหนอะน้องไม่ยอมออกมานะคะคือตอนเนี้ยมาลึกมาลึกมายึกมายึกยังยักษ์ของน้องมันหายไปแล้วอะขออนุญาตปรับตัวเล็กนะคะเพื่อให้เท่ากับน้องและเข้าไปตรงนี้ไม่มีใครหรอไรที่เมื่อกี้พี่ริต้าเห็นมาลึกมายึกมายึกมายักษ์นี่คืออะไรนี่ไงน้องออกมาสักทีปะโถเธอคือใครน้องเทนนิสนั่นเองโอเคตอนนี้พี่ริต้าเจอแล้วสองคนเด้อไปต่อไปตรงนี้มีไหม ไม่มีนะคะโอเค ห้องนี้หาแล้วห้องนี้โอเคห้องนี้ยังไม่ได้หาค่ะแต่มันจะมีเหรอดูซิมีใครแอบแบบพี่ริต้าไหมตรงเตียงนอนเนี่ยพี่ริต้าชอบแอบมากเหมือนจะไม่มีนะคะพี่ริต้าว่าเราไปชั้นบนกันเลยดีกว่า ห้องนี้ไม่น่าจะมีแล้ว ลองดูในเตียงนอนตรงปลอกหมอนไม่มี โอเค นั้นเราขึ้นไปชั้นสองกันเลยดีกว่าค่ะแฮ่ฮ่าฮ่า พี่ริต้ามาแล้วอะในตู้นี้มีไหมตึดึงอ้าวเปิดตู้ไม่ได้เหรอโอ้ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูเลยอะเดี๋ยวนะคะอันนี้คือไม่ใช่ part ล่าท้าผีนะคะทุกคนเป็น part เล่นซ่อนแอบนะคะแต่ความหลอนนี่คือระดับเดียวกันกับการล่าท้าผีเลยนะคะพี่ต้างงว่าทำไมตู้พวกนี้มันเปิดไม่ได้ปกติมันเปิดได้ไหมมันก็แปลว่าน้องๆก็คงไม่ได้เข้าไปแอบในนี้หรอกใช่ไหมทุกคนคือพี่ริต้าได้ยินเสียงอะไรตลอดเลยอะมันค่อนข้างหลอนนะคะเนี่ยพี่ริต้าจะเจอใครไหมพี่ริต้าจะเจอน้องๆก่อนหรือจะเจอผีก่อนดีเสียงมันค่อนข้างหลอนมากๆเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นเหมือนที่พี่ริต้าเห็นไหมใครปล่อยผีมาเนี่ยโอ้ยเนาะโอ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม ผีใครปล่อยผีบ้างเนี่ยพี่ริต้าตกใจจริงนะโอ้ยเนาะเอาผีไปไว้ที่อื่นไป มันมาอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยคือพี่ริต้าไม่ชอบเสียงที่มันเคาะประตูอะค่ะทุกคนยังมีเสียงอยู่เลยอะมันมีเสียงอีกแล้ว เนี่ยแล้วผีมันก็ว้าไปรอบบ้านเลยเนี่ยใครแกล้งพี่ริต้า แล้วพี่ริต้าหาใครไม่เจอแล้วตอนเนี้ยเจอแต่ผีคนว่าพี่ริต้าใช้รถเข็นดีไหมดีเพราะตอนนี้หาใครไม่เจอแล้วแล้วบ้านก็คือโคตรมืดเลยทุกคนพี่ริต้าปรับเช้าดีกว่าเพื่อลดความหลอนเช้าแล้วค่ะโอ้ยมันยังมีเสียงอยู่เลยอย่ามาโผล่ตรงหน้าก็พอค่ะพี่ริต้าตกใจต้องใช้รถเข็นแล้วนะคะไม่งั้นหาไม่เจอน้องๆว่าคนยังอยู่เลยนะคะคนที่เสร็จแล้วไอ้พี่ริต้าเผลอเข็นน้องขอโทษค่ะเผลอเข็นน้องน้องอยู่ข้างนอกน้องๆไปแอบกันตรงไหนหมดอะโอ้เจอแล้วคนนึงเจอแล้วสามเจอแล้วสามค่ะใครเอ่ยเขาไม่ยอมบอกอะค่ะว่าเขาคือใครใครโอ้ยผีอย่ามาโผล่ตรงนี้เด้อใครคะเนี่ยพรีมนะคะพรีมค่ะน้องพรีมโอเคไปเราไปหากันต่อตอนนี้พี่ริต้านะคะไม่ได้กลัวเจอ FC นะคะกลัวเจอผีก่อน FC นั่นเองเพราะเสียงผีนี่ก็คือหลอนมากอย่าโผล่มาข้างล่างนะไอ้เต้าผีห้องนี้พี่ริต้ายังไม่ได้เข้ามาเลยนี่ใช่ปะมองอะไรไม่เห็นเลยไม่มีใครเลยอะ น้องๆไปอยู่ไหนกันเนี่ยพี่ริต้าจะยอมแพ้หมดเลยนะเพราะว่าพี่ริต้าหาใครไม่เจอเลยอะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเหตุการณ์ที่แบบพี่ริต้าหาใครไม่เจอเลยแบบเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันมีที่ลับหรือเปล่าไม่เจอห้องนี้ไม่มีพี่ริต้าว่าน้องๆอยู่ข้างบนน่ะแต่พี่ริต้าไม่อยากขึ้นไปข้างบนเลยเพราะกลัวผีแต่ผีไปแล้วนี่ปะเหมือนไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วนะคะ นั่นก็แปลว่าน่าจะเจอ FC ได้แล้วแหละพี่ริต้าถ่ายแล้วถ่ายอีกแต่ก็ยังไม่เจอน้องๆนะคะเอ๊ะ อ๋อมันมีดุนอ้าวเน็ตหลุดหรืออย่างใดโอเคค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ Roblox หลุดค่ะทุกคนหลุดทุกคนเลยด้วยก็เลยต้องให้น้องๆแอบกันใหม่นะคะ Roblox มันค่อนข้างบูดนิดนึงนะคะช่วงนี้มันบูดมากๆเลยค่ะเราไปหากันต่อนะคะเราก็ต้องใช้ accessory เหมือนเดิมขนาดใช้รถเข็นแล้วยังหาไม่เจอเลยพี่ริต้าล่ะจอยนายกุ้มใจดีจังคือน้องๆไปอยู่ไหนกันนะมันเป็นไปได้เหรอที่แบบพี่ริต้าไม่เจอใครเลยน้องๆแนบเนียนเกินไปแล้วหรือเปล่าตอนนี้นะคะพี่ริต้าหาน้องๆไม่เจอแล้วนะคะมันเป็นไปได้ไงพี่ริต้าก็เลยบอกถามน้องๆเลยนะคะให้น้องๆใบ้กันมาหน่อยแต่ละคนว่า ชั้น1หรือชั้น2พี่ริต้าไม่ได้แอบดูนะคะให้หน้าจอตรงนี้เป็นพยานได้ว่าพี่ริต้าไม่ได้แอบขึ้นไปดูนะว่าข้อความของน้องมันขึ้นตรงไหนนะพี่ริต้าไม่ได้แอบดูเดี๋ยวพี่ริต้าจะขึ้นไปนะคะรอให้ข้อความของน้องมันหายกันก่อนนะน้องๆทุกคนนะคะบอกว่าชั้น2หมดเลยตอนนี้ก็แปลว่าพี่ริต้าไม่ต้องหาชั้น1แล้วแต่ประเด็นคือชั้น2เนี่ยพี่ริต้าก็หาอย่างละเอียดแล้วพี่ริต้ายังไม่เจอเลยงั้นเราขึ้นไปชั้น2โอเคชั้น2เพียวๆเลยค่ะทุกคนขนาดชั้น2ยังหาไม่เจอเลยอะ เฮ้ยมันมีที่ลับหรือเปล่าที่พี่ริต้าไม่รู้ทำไมตู้มันเปิดไม่ได้โอ้ยเราสามารถขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยบนนี้มันมีอะไรหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่ริต้าหลุดมาตรงนี้มันก็คืออ๋อมันก็คือโซนหนึ่งเลยเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ มีตรงนี้ด้วยมีใครอยู่ตรงนี้เปล่าเนี่ย เอ๊ะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นที่ลับหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนี้อ้าวคิดว่าจะอยู่ตรงนี้กันมั่นใจเต็มที่เลยอะว่าจะต้องอยู่ตรงนี้กันนี่ไง อ้ายเจอคนหนึ่งแล้วแต่คือใคร สายป่านค่ะ เจอแล้ว4นะคะในที่สุดก็เจอสายป่านไปเลยสายป่านตรงนี้มันเหมือนเป็นที่ลับมันมีที่ลับตรงไหนอีกไหมคือพี่ริต้าว่าน้องๆอ่ะไม่น่าจะอยู่แบบที่ปกติที่ชาวบ้านเขาอยู่กันแหละน้องๆน่าจะอยู่แบบที่ลับนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะลองกระโดดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเผื่อน้องๆอยู่ข้างบนกันนี่ถ้าน้องๆอยู่บนหลังคานะคือน้องๆโกงกันมากเลยแต่พี่ริต้าขึ้นหลังคาไปไม่ได้อะมันจะขึ้นหลังคาไปได้ไงโอเคงั้นลงมาพี่ริต้ากะจะต้องใช้ไฟฉายช่วยนะคะเผื่อบางคนนะคะเขาเนียนค่ะทุกคนเขาทาครีมเยอะไปหน่อยนะคะก็เลยเนียนนี่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บตรงนี้มีไหมไม่มีใช้ไฟฉายก็ไม่ช่วยอะไรหรอกใช้ไฟฉายก็ยังหาไม่เจอนะคะพี่ริต้าสงสัยในนี้มันไม่ได้แอบได้ไหมถ้าแอบได้ก็เกินไปแล้วเหลือกี่คนเนี่ยหาไม่เจอเลยอะทุกคนแต่ตรงนี้พี่ริต้าเหมือนมองข้ามไปเลยไม่ได้มองข้ามแต่มันไม่มีอะมันสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหมมีใครแอบบนหลังคาวะเนี่ยหาไม่เจอแล้วจริงๆนะไม่มีจริงๆอะ เอ๊หรือว่าตรงนี้มันเข้าไปได้เข้าไม่ได้ตอนนี้นะคะพี่ริต้ากะจะลองขึ้นไปดูข้างบนนะคะเผื่อมีอะไรนะซึ่งขึ้นไปได้เหรอพี่ริต้าก็ยังงงตัวเองนะคะว่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วมันขึ้นได้เหรออันนี้คือพี่ริต้าปรับตัวเล็กสุดแล้วหรือยังยัง ตอนนี้ปรับตัวเล็กสุดแล้วมันก็กระโดดขึ้นไปไม่ได้อยู่ดีฮะอันนี้คือแผนผังวงกว้างนะคะมันจะมีคนขึ้นมาแอบบนหลังคาจริงๆเหรอถ้าแอบบนหลังคามันโกงมากเลยนะพี่ริต้าขอปรับสว่างทุกคนเห็นอะไรเหมือนพี่ริต้าไหมคะกล่องอันนั้นอะ มันคืออะไรมันไปได้ไหมพี่ริต้าว่าเขาไม่น่าสร้างมาสวยๆนะคะพี่ริต้าว่ามันต้องขึ้นไปได้ดิ ขัดใจอยากขึ้นไปอะพี่ริต้าบินฮอไปเลยได้ไหมตรงนั้นอะ จริงๆพี่ริต้าอยากรู้ว่ามันคืออะไร พี่ริต้าว่าน้องๆไม่น่าจะแอบกันแบบปกติอะพี่ริต้าว่าน้องๆแอบแบบพิสดารเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ริต้าจะขึ้นฮอไปก็ได้ใกล้ๆเนี่ยไหม ได้น่ะตรงนั้นมันอาจจะมีอะไรหรือพี่ริต้าคิดมากไปนี่เลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์น้องๆน่าจะหาว่าพี่ริต้าบ้าไปแล้วนะคะบ้าก็บ้าเถอะคือมันไม่ได้จริงๆพี่ริต้าสงสัยเวลาพี่ริต้าสงสัยอะไรนะคะพี่ริต้าต้องไปดูให้เห็นกับตานะคะถึงจะเชื่อโอเคพี่ริต้ากระโดดลงได้เลยนี่ตอนนี้พี่ริต้าอยู่บนหลังคาแล้วนะคะ พี่ริต้าสงสัยเกินไปไหมเนี่ยพี่ริต้าอยากรู้ว่ากล่องนี้เอ้ากล่องนี้ไม่มีอะไรหรอจริงปะเนี่ย แล้วกล่องนี้มันมีไว้ทำอะไรอ้าวไม่มีคนแล้วโอ้ พี่ริต้ายอมแพ้แล้วคือมันเกินไปแล้วนี่ตอนนี้พี่ริต้าจะเป็นโรคประสาทแล้วพี่ริต้าถึงขั้นเอาเฮลิคอปเตอร์มาตรงนี้นี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะคะยอมแพ้เลยดีกว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างนะคะพี่ริต้ายอมแล้ว ทุกคนบอกอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะไหนอะแป๊บนึงเราต้องขึ้นไปชั้น2ก่อนอยู่ใต้โต๊ะนี้ก็หมดเลยเหรอลองแป๊บนึงลองเข้าไปแอบใหม่สิลองเข้าไปใหม่สิทุกคนอยู่ตรงนี้หมดเลยไหนลองเข้าไปแอบใหม่สิเพราะเมื่อกี้พี่ริต้าไม่เจอใครเลยจริงๆเข้าไปไหนกันน่ะงงคือน้องหายเข้าไปในนั้นเหรอพี่ริต้าก็ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์มันนะคะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวพี่ริต้าต้องลองดูแลคือพี่ริต้าไม่รู้ว่าน้องๆเข้าไปได้ไงพี่ริต้ายังงงอยู่คือน้องๆหายเข้าไปใน หมอน่าจะหายไปใต้เก้าอี้กันบางคนทำไม่ได้แต่น้องๆทำกันได้คือน้องๆสามารถหายกันไปอย่างนี้ได้เลยเหรอแล้วรถเข็นเข็นได้ไหม รถเข็นก็เข็นไม่ได้ โอ้โหขี้โกงฝุดๆดีนะที่ริต้ายอมแพ้ไม่งั้นคงหาไปถึงพรุ่งนี้เช้าก็คงจะไม่เจอนะคะโอเคไปปิดคลิปกันโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบกับน้องๆในอพาร์ตเมนต์นั่นเองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะน้องบอกพี่ริต้าเวอร์มากพี่ริต้าขับเฮลิคอปเตอร์ไปหมดแล้วค่ะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย